เสียงปืนที่ดังลั่นลานประหารเรือนจำบางขวาง คมกระสุนได้พุ่งทะลุร่างเจ้าแม่ล็อก4นักโทษประหารหญิงคนสุดท้าย ที่ต้องคดีฐานความผิด ค้ายาเสพติดประเภทเฮโรอีน เธอไม่มีโอกาสแม้จะเอ่ยคำลาสุดท้ายกับลูก และเมื่อเสียงปืนเงียบลง เรื่องของเธอก็ถูกกลืนหายไปพร้อมอากาศ ปิดฉากเจ้าแม่ผู้ค้ายารายใหญ่ในพื้นที่คลองเตย โดยหากจะย้อนกลับไป ไม่เคยมีใครจะรู้เลยว่า เธอคนนี้ จะกลายเป็นนักโทษประหารหญิงรายสุดท้ายที่ถูกประหารด้วยการยิงเป้าของไทย แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเรื่องนี้ รบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2537 สมัยหรือเอียง เป็นผู้หญิงร่างเล็กแววตาของเธอดูอ่อนโยน แทบไม่มีวี่แววความคิดร้าย แต่นั่นไม่อาจใช้เป็นหลักฐานในชั้นศาลเพื่อให้เธอรอดพ้นโทษประหารในคดีนี้ ด้วยเส้นทางชีวิตที่สมัยเลือกเดิน จากเครือข่ายผู้เสพสู่ผู้ค้ารายใหญ่ ทำให้เธอเป็นที่รู้จักกันในนามเจ้าแม่ล็อก4โดยในวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2537 ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ระดมกำลังล้อมบ้านพักแห่งหนึ่งในซอยรามอินทรา 15 ซึ่งเป็นบ้านพักของเพื่อนที่ร่วมขบวนการกับเธอ ในวันที่ถูกจับ สมัยกำลังก้าวลงจากบันไดชั้นบนเตรียมที่จะออกจากบ้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการบุกเข้าจับกุมอย่างรวดเร็วโดยไม่ทันตั้งตัว จากการตรวจค้นบ้านพักเกิดเหตุ พบหลักฐานสำคัญคือ เฮโรอีนตาสิงคู่เหยียบโลก 5 ถุงขนาด 2 กิโลกรัม และยาเสพติดบรรจุในหลอดพลาสติก 2,800 หลอด นอกจากนี้ยังพบหลอดเปล่าที่รอการบรรจุยาเสพติดอีกหลายพันหลอด วิทยุติดตามตัวและโทรศัพท์มือถืออย่างละเครื่อง เจ้าแม่ล็อก4ได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา อ้างว่ามาบ้านหลังดังกล่าวเพื่อมายืมเงินเพื่อน หลังจากที่ถูกจับ เธอก็ได้ต่อสู้คดีในชั้นศาล จนเธอถูกตัดสินประหารชีวิตในศาลชั้นต้น ต่อมาเธอก็ได้ทำการต่อสู้คดีในศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา สมัยใช้ชีวิตในทัณฑสถานหญิงกรุงเทพอย่างมีความหวัง เนื่องจากผู้ร่วมขบวนการที่ถูกจับพร้อมกัน ได้ถูกลงโทษจำคุกตลอดชีวิต ยกเว้นเพียงแต่เธอที่ถูกตัดสินประหาร จนสุดท้ายศาลฎีกาได้ยืนยันคำตัดสินประหารชีวิต ในวันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2542 นักโทษหญิงสมัย ถูกผู้คุมพาออกมาจากทัณฑสถานหญิงกรุงเทพตั้งแต่ช่วง 4 โมงเย็น โดยปลายทางของเธอคือ เรือนจำบางขวาง และในวันรุ่งขึ้น ตัวเธอนั้นก็ยังไม่รู้เลยว่า ปลายทางสุดท้ายจะต้องเผชิญหน้ากับหลักประหาร ยุทธบางขวางหรือนายอรรถยุทธพวงสุวรรณ หรือที่รู้จักกันในนามพี่เลี้ยงนักโทษ เคยเล่าเอาไว้ในช่องโซเชียลส่วนตัวว่า วินาทีที่พาสมัยเดินไปยังหลักประหาร เขาต้องเข้าไปประคองเธอแทนผู้คุมหญิงที่มีทีท่าว่าจะเป็นลม และได้ทำการกล่อมนักโทษหญิงให้เชื่อฟัง นักโทษหญิงสมัย ได้เอ่ยขอโทรศัพท์ เพื่อพูดคุยกับลูกเป็นครั้งสุดท้ายแต่ไม่ได้รับการอนุญาต คำสั่งเสียของเธอ ได้แต่เพียงเก็บไว้ในใจ เมื่อถึงห้องประหาร เธอเป็นรายแรกที่จะต้องเดินขึ้นไปบนหลัก ผู้คุมมัดร่างของเธอเอาไว้อย่างแน่นหนา และแนะนำให้เธอทำจิตใจให้สงบ ด้วยการท่องพุทโธ เสียงท่องของเธอดังไปทั่วแดนประหาร จนผู้คุมพี่เลี้ยงต้องแนะนำให้เธอท่องในใจ แล้วกระสุนสั่งตายก็เจาะเข้าร่างของเธอเสมือนดังคำพิพากษาสุดท้าย ปิดฉากเจ้าแม่ล็อก4ในวัย 59 ปี ถือเป็นนักโทษประหารคนที่ 294 ของประเทศไทย และเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายที่ถูกลงโทษประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า หลังการประหารไม่นาน เพื่อนผู้ร่วมขบวนการที่ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตได้แขวนคอตายในเรือนจำ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ